อืม
ตำบักหุ่งก็แซ่บ
อืม หวานหวานหวานสมสมกับรสชาติกูแหละจุ้ย
รู้จักว่า เอากินกันนั้นใส่ถ้วย
กูจะกินแบบนั้นน่ะมันหวานสมสม
สมอย่างเดียว
บ่สมเลยเห็นไหมจางจืดเลยมีแต่เค็มไปหนาเลย
แน่สัตว์ว่าอีกแล้วโอ้ยตีอยู่ตีกินละ
บ่เค็มมันบ่แซ่บเค็มมันบ่มัก
เอาเอากินสด กูแกง สองถ้วยน่ะยังอยู่จักถ้วยน่ะเด็กน้อยมันสิกินบุบุกูว่า
กินหวาน
คอยอีฟัง
เป็นโรคเบาหวานมันยังกินยาเขา
เขาบอกจอดมากินเขายินดีแตกสดสด
เป็นโรคไตฟอกไตเบิดหลาย
เปิดผักอันนี้มาจะใส่
กูแล่นไปหาไม่ใช่ดี
บาทเลย
ผักขะผักอันนี้ไหม
โอ้อันเนี้ยกูซื้อมาแตะไลมือแล้วอันบักแข้งนะจนมาเหี่ยว ปลาขากูหัวไปน้ำยี่ดีตัว กำลังพากันลอกกันนั่นเซลเซลอยู่สอง นั่น
แกงขี้เหล็กมันต้องเอาหนังงัวใส่
โอ้ยเมื่อนั้นกูแจง
มีแหละหนังงัวเขาบ่ให้กินงัวแอคแท็ก
ตุยเอ้ยหนังงัว
โอ้
หนังควายพุ่นเดียว เอากินกินคนพญายนวลเราเห็นจมมึงอะจมทั้งจมทั้งกินบักฮานี่ เศร้าไอ้ผู้ใด
ป้าอยู่เนี่ยบางคนละคน
เขาบ่ห่วงเขาบ่ห่วงตัว
ไปเยอะอยู่ไงอย่างน่ะ
เขาบ่มีงัว เขาบ่มีงัวผู้ใดมีงัวก็ไปเกี่ยวตัวเดียว
เขาไม่จะฉีดยา
บ้านนั้นเขาบ่เลี้ยงงัวเจ้า
ที่เลี้ยงเขาจะเขาไปเลี้ยงมุ่น แต่ว่ามุ่นก็ไม่ว่าเลี้ยงหรอวะ
ฉีดยาก็บอกกันแน่มันว่า
บ่ฉีด
เขาก็จะบอกนั่นแหละ
กินข้าว
ฉีดมันก็สิเห็นอยู่ไหม
ว่าเขาสิบ่ใจได้ใจดำปานนั้นสิ เนาะ
ฟ้าภาษามันอ่านน้ำจัง
เขาตัด
เจ้ามันคงไหม
อืมอันนี้กูเจ็บมาน้อยเดียวนึงเด้อเนี่ย
เจ้า
กูเก็บมาน้อยเดียวเก็บซ้ำซ้ำพอสิมากินนั่น
กูเรียกเอาของมึงอะมาใส่
มันปักปากว่ะ มันปักปาก
พักแขน
มึงคือบ่ไปเอาอยู่พุ่นอยู่ในสวนน่ะแหม
ไม่ไปเอาแล้วคนมือเศร้าเห็นไหม
อยู่ในสวนแหม
สวนมึงอะละ
ปักขา
อืม
สวนไป
สวนขายอ่ะ
ไม่เห็น
อืม
โอ้ใช่นี่
ผักขามันคือปักปากว่ะ
สวนขายนั่นน่ะ แต่ก็ เรื่องของบ่หลาย
ปักปากคนว่ะ
มันก็เด็ดออกตัวตุ้ย ปลาขามันต้นเก่ามันเลยหนามันเลยแข็ง
อืม
คือพออยู่ขาผึ่งหาม งามไฟเนี่ยใหม่ป้าฝนสิลงสิหยอดข้าวโพด
เอาขาน้ำบ้านอืมโอ้
ผักขาปลาอืม
คือกันบ่
ผักขาอยู่ใจอืม ใจผู้หามึงโอ้ยอ่อนเอเลย
คือภาษาเฮาคือกันน่ะ
อ๋อก็คือกันเนาะ หวานแซ่บคือหยัง ผักขาผู้ผักขาผู้ น้องใหม่ไรนี่เฮาถางเฮาถางปลาแล้วเฮาสุมแล้วนี่ แหนงน้องใหม่มันขึ้นฝนตกใส่อีกซัน
อืม ไฟใหม่ก็ฝนตกใส่
อืมเอาเสียมไปซ้อเอา กิมเอากิมเอาวันนี้มาปอก
จะใส่ให้ยัง
ต้มทุบๆจังจ้ะ
น้ำ
ต้มทุบๆจังเสียสั้น แกงใส่ยอดปลาขาใส่บักหุ่นไห้น้อยมึงรู้จักบักหุ่นไห้บ่ ผักไห้อ่ะ คือบักมะละเฮานี่ล่ะแต่ว่าใบมันใหญ่ ใบมันใหญ่ เป๊ะๆบ่บ่ขมปานบักมะละขี้นกเด้แซ่บ
บ่ตก ห้องลักษณะนี่ ห้องไปทางพุ่น
มันก็เป็นพัก มันจะคมสิมาเมื่อไหร่มาอื่นบ่
เรื่องกับเบิดได้หรอ
คมใดน้อยจิเล็กอ่ะ
อืม
เอาบ้านในบ้านติ
อืม
อืม
มันจังโม
มันถือขึ้นเลยนอนแตงโม
มันแต่งโม่ใจว่ะ
อืม
เอานะเรามีทางพุ่นอยู่ติ
เถียงไปอืม
ให้กันแน่นอน
นอนน้าโถวานั่นเอานี่ น้ามันยายบุญไหม
อืม เตี้ย
แล้วตัวน้ามันยายบุญไหม บุญบุญไหม
บุญ มันตายไปแล้วตายแล้วเนาะ
ตายแล้ว เห็นว่าพระเยเปียก็ตายแล้ว
อืม
เป็นมาเหรอเก็บแล้วของเฮาเนาะ
ขายน้าถวายวัด
อืม เดี๋ยวมาจ่ายกับลูกหลานที่ก่อน
อืม
วัดบ่เห็นยังเห็นไปสวดก็ ไปสวดก็ได้เสียเงินเก่าต่างคือ
ได้เสียเงินคือเขา ใส่ซองให้พระคือเขา
อืม
แม่นอยู่ เราเลี้ยง เราพื้นก้นฟ้าผ่าหัวเท่าละ
อืม
โอ้ยังพระ
เลี้ยงเปียบเปียบเปียบอยู่เราเลี้ยงพระไหม
ยังวัด
บ่เรื่องพาบอดีแท้
อืมอืม ว่าห้องอยู่เว้ย บ้านเราพื้นนะว่าอีเดี เรื่องจริง
ๆเพี้ยนวายอยู่
หืม
ผู้เฒ่านั่งเศร้าเมื่อยเดียว
มันก็ตามยังเขา ยังเหลียงหันใจ
สีฝุ่นเขา
ซื้อลำยามาไปทะล่างเรื่อยนะ
แต่ว่าคันแล้วบ่ายไปไถบ่พอบ่พอคำดีกว่า
อืม
ของไผ่
หอม
ก็จะไปไถได้ล่ะ
น้องว่าเฮานั่นละบ่พอคำ
มันว่าแม่
ไปปั้นเนี่ยมันเอามาติดแล้วใส่ของเฮาจะให้เราจะ
โอ้ย ให้มันเศร้า
ให้ ให้เราถึงหน้า
อืมมันเดี๋ยวก่อน
ให้มันจะโตก่อนน่ะ
มันเบื่อก่อน
เอาเราแบบเลยเนี่ย
หัว หัวก็บ่ได้บายดอกเว้ย
อืม
กินเราก็ต้องไปเตรียมการเฮ็ด
เอาเข่าใส่รถเดี๋ยวเลย
อืม
มันต้องป้องใดล่ะเอานวล
พอเฝ้าใส่
โอ้ยโอ้ยขามได้อยู่
มันก็ขามบ้านนั่นเด่นตื่นหน้ายายในเด่น
รถใหญ่ข้ามได้เตี้ย
คำนี้แล้ว
บ่ได้ดอกขาม
ตอนนี้ว่าเออมันถึงต้องถึงว่าจะพี่
ขึ้นยาก
บ่รถไถก็ขึ้นยากอยู่ติ
บ่บ่ได้เอาดินใส่ทั้งนั้น
พุ่นน่ะตลาดนัดเคลื่อนที่มาหรอก
บ่เก่าตรงไปหันก่อนนะ
อืมถือได้ไง เอาเลยสุกไปไหนบ้าง นั่งเลยบ้าง
ได้
เดี๋ยวตุกใจ
เอาสุกใส่เขาไป
ลงไปที่น้าเจ้าของอ่ะ
อืม
ได้
ลงไปเห็นก็เอารถ ปั่นเอารถอันนั้นมาใส่เอาก็ได้หลายใหญ่ ใส่หางไปยัก
รถไถใช้ทางหางรถไถไปยายโหลดติ
สามสองสามถุงก็ได้เด้ออยู่มันก็อยู่ทั้งถนนอยู่ปีอยู่แล้ว
เอาเจียมพลเอาข้าวเดียว ผู้เดียวก็แล้ว
สี่ กูกับตูมึงก็ได้เสียให้เดียวตูกับอีหมีก็ได้สองหาสามให้
เอามาบอก สองคนน่ะ
ก็สองคนต่างสองต่างคน
สามคนเดี๋ยวอีเมีย อยู่ที่ร้านว่านรับอ้อมให้นะคน
ยายรีบเราสิบ่ปั่น เอาไปมาเลยยัน บ่มีอันนั้นก็เลยได้ปั่นติ
อืม ตอนนี้สี่สิบเก้า อยากตากดินอืม
อืม
แล้วตอนนี้ก็นั่งดินไง
มาจากตากดินดอกว่านพ่อเมท้อง เขาละล่างสมอง
เขาหลังสมองแล้ว แล้วจะไปให้เขาเจ้าจะเป็นผู้กำหนดอย่าง ให้เขากำหนดอย่างเขาหน้าสองไรหนึ่งเจ้าเป็นผู้หน้ายี่สิบไรสามสิบไรว่ากูติวันมือนี้แล้วเขาบ่มีทางเขาวันเขาดิ่งตายน้ำตัว
บ้าน อืมมันนี่เขาบ้านบ่ป่ะเนี่ย
เขาวันหล่อวันก่อนเล่าน้องบอลเล่ามาหาคน อีท้องแบบว่าที่แรกว่ามัน
จัน
วันที่สิบเก้า มันก็เลยเฉยเมื่ออย่างแต่เขาหลักบ้านแต่ดึก
อืม บ้า
กินสวยนี่เศร้า
กินรถอันยา
อืม
บ๊ายบาย
มันก็ต้องเที่ยวแล้วมันนั่นแหละ
อืมจานฝนตก
มันลาน้ำเขาเด้
มัน ไอ้
รถไฟเราสูง
มันบ่ทันหนาแล้วมันหลาน้ำยันฮะแต่ฝนตกมันเฮ็ดยากยากเหีย
ลาน้ำข้นลาน้ำมูลแล้ว
อืม
เขาว่านเราก็อยากว่านทั้งตัวเนาะ ตกลงมาได้เก็บเห็ดผึ่งขมเนี่ย
อืม
เนาะมาบ่ซัน
อืม
ตกแห้งๆได้เก็บเห็ดได้เขา รถผู้ใดล่ะกัน
ห่างว่ามันเบิด
หืม เราคุยโทรศัพท์ก็บ่แอบแอบนะ ห้าสิบล้อมาคือจังได แซ่บอยู่ได้ล่ะตุ้ย ก็เดา แต่มื้อเช้าแล้วกูกินข้าวคาบเดียวเนาะ อ๋อซ่อน มันก็มักขาวๆอยู่กันกูอยู่
หัว ก็แต่งเอาไปปลูกนะ
ไงดีว่าอยู่
อืม
ตัวเขาไปให้ไอ้ซ่าไม่มึงอยู่ตอนมันมันบอกมึงบ่บ่บ่เห็น
นั่นละนั่นละนั่นจะบอกมึง ปลูกรถ
ปลูกปันไดบุ
สิไปใส่อีก
ปลูกหันเดปะนะ
สีกันอยู่
สิไปใส่อีก
ไปใส่
กูอะ ไปเรื่อยๆล่ะกู
ไปหาเห็ดคลิป
หาถ่ายคอนเทนต์ไปเรื่อยๆหาเที่ยวไปเรื่อยๆเลยเว้ย
เห็นบอกเขาหาคอนเทนต์ เขาไม่ยุ่ง หาเก็บเห็ด นอนไทย
มันเป็นมาเอง
อืม
เขาว่าแล้วมันนี่หมันมันนี่บ่หมัน เดี๋ยวเขาเราตัดอย่างนี้ให้แม่ได้หนู งาน ตัดลงเลยไอ้ปลาขาฟังอย่านั่งจะบน
อืม
มันอยู่คุมเนี่ยเดี๋ยวมันสูงสูง
มันจะไม่บังขึ้นดอก
อืม
มันจะไปขึ้นต้นพุ่นดอกบัดนี้
พูน เอากระดังงาพุ่นน่ะมาปลูก
กำลังงานล้นไฟอ่ะ
อืม
ดังงาหอมเลยงามันเป็นดอกหอมห้วย
กระดังงา เอามาปลูกไว้หน้าบ้านเป็นซุ้ม
อืม
เฮ้ย
งาม
ใบไงพร้อมไหนกัน
มันก็เห็นตุ่ม
อืมต้นใหญ่กี่เห็ดนี่แหละ
กระดังงาล้นไฟ เฮ้ย
ยวน
หอมจ้ะ
หอม
มันเลื่อยขึ้นน้ำนี่แหละ
อยู่บ้านนั่นบ่อนไหน เจวุฒบ่อนกูไปเห็น อยู่กับพญายบิว
ปลูกทางเขา
อืม
มันเป็นซุ้มประตูอย่างที่
ใบใหญ่ๆ ใบบอลลูนซ้ำ อืม
เห็นปะ
แม่มันก็ส่งกินใส่หลายอยู่
อืมเวลายุ่ง
เล่นได้ทุกมือ
อืม มันว่าเป็น
กินในหลายชั่วโมงติ ทุกคน